อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เจอละ
ก็ต่อจากพี่สองนะก็ปรับคือไม่เล่นนอกรอบมาแล้วนิดนึงคือกลับไปเล่นนอกรอบมาแล้วนิดนึงไปเล่นแบบไม่ได้เล่นอะไรเยอะ แค่ไปเคลียร์เนี่ย จุดไอ้นี่ จุด spawner อ่ะโอ้โห แหลกที่หายเลย
อะไร นี่ผมไม่แหลกนะ
มันแหลกซอมบี้ไงไม่ใช่แหลกอะไรหมากแหลกซอมบี้อย่างเดียวเลย
เออมันแหลกซอมบี้
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูพาไปดู
แล้วทำไมในตัวกูมีกางเกงเหล็กสองอันวะเนี่ย
ไม่รู้
มีกางเกงเหล็กสองอัน
น่าจะบั๊กมั้ง
กูได้มาจากไหนเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกัน
น่าจะบั๊กมั้ง เนี่ยพาเดี๋ยวพามาพามาพาพี่พามาดูนี่
กูว่าบัก เอาค้าง
นะ
ที่เราจะไปไอ้นี่กันไม่ใช่เหรออ๋อโอ้ยแหลกซอมบี้
ซอมบี้เยอะมากเลย
เราจะไปขโมยนี่ไม่ใช่เหรอขโมยไอ้พวกวัวในหมู่บ้านที่เราเจอกันภาคนั้น
อ๋อ
ที่ผมไปเจอไม่ใช่มึงเจอแต่กูไปเจอ
เออใช่ใช่แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวขอพามาดูนี่ก่อน พามาดูไอ้นี่
แต่กูลงไป
ดู spawner ปรับใหม่ปรับใหม่
มึงจะไปอย่างเร็วอะ
นี่แหละ
ไหน ทำไม
เนี่ยคิดว่าก่อนไปหมู่บ้านในก็ว่าจะเคลียร์เหมืองไว้ก่อนอะเคลียร์เหมืองนี่ให้มันแบบลื่นหน่อยซอมบี้จะได้เกิดเยอะ
จะต้องไป ก็ต้องไปปักไฟ
ใช่ไปทั่วเหมืองเลย แต่ว่าตอนนี้อาหารไม่มีอะไรจะแดกได้เนี่ย
แล้วต้องไปไงเฮ้ยเหี้ย ตกใจหมด
นี่ไงมันนี่ติตี แค่อีกที
ตรงไหนวะมึงไปตรงไหนนะอ๋อตรงนี้
ใช่
ลืมกูจำไม่ได้กูไม่ได้มานะไม่ได้เล่นนาน
เดี๋ยวก่อนออกไปข้างนอกขอค้าปืนก่อน
เฮ้ยลง
ปรับให้มันสูงขึ้นนิดนึงนี่
เป็นปู
ตีได้นี่ เดี๋ยวค่อยยังไม่ไปนรกเลย
เออว่ะ เราเจอไดมอนด์กี่ก้อนแล้วเนี่ยหรือยังไม่เจอเลยวะน่าจะเจอแล้ว
สองก้อนสองก้อนเจอแล้วสองก้อน
ก้อนเอาที่กูทำเหี้ยอะไรเนี่ยตัวชาร์จเนี่ยสองก้อนพอดีเลย
เออ มันไม่ใช่มันใช้ไม่ใช่ไอ diamond มันใช้นี่มันใช้obsidian เว้ยไม่ใช่ diamond อ่ะกูพังซะ
ไอ้เหี้ยนี่มันกูหลง
นี่ไม่หลง ขอเคลียร์ของ
ไดมอนด์เรามี10 ก้อน
เอาสี่ก้อนเนาะ งั้นขอกางเกงเหล็กกับ pickaxe เหล็กแล้วกันนะ
เออสี่ก้อนสี่ก้อน ทำ pickaxe ได้แล้ว ได้ละ
ส่วนนี้ครับอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
นี่คือครับ
โอ้ ที่ยุงกัดกู
โอ้ไม่อยาก
อะไรเดียววะ กูจะทำอะไรเนี่ย
โอเค ได้ละครับตรงนี้ นอนก่อนไหมมืดแล้วเนี่ย
นี่ ที่ในกล่องมีแค่ขั้นเบกกิ้งด้วยนะ
เดี๋ยวมา
แล้วมีแบบเต็มเลยไปช่วยขุดเหมืองดีกว่า หรือจะไปเอาวัวก่อน
เอาเหมืองก่อนเหมืองก่อนเอาเหมืองก่อนเอาเหมืองก่อน
กูกลัววัว despawn นะ ก่อน แล้วถ้าวัวมัน despawn หายไปอะทำไงดีวะ
หาย คำเดียวที่หาย
ก็หาย ก็หาย
ปัญหาคือพี่ต้องตายไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยหิวมากเลย
ไปตายซะยังโง่
ไม่ได้
งั้นเราไปตายอย่างนี้
เออ มาตีกูมามาตีกูมา
ขอชุดเกราะก่อนไปตาย ขอชุดเกราะด้วยนะเดี๋ยวมันแตกฟรี จะได้ไม่เปลือง
มาตีดีตี
โอ้ย โอ้ย
เออ ที่หายแล้ว
ไอ้โง่เออ
ลืมไปมอดนี้พัง
ครับ อะไร
มอดหลุมศพพัง
อ้าวไม่ได้ใส่มา
ไม่ใส่มันใส่ไม่ได้มันพังแล้วมันพัง
ลงมาพัง
บั๊ก
ไปเลย
เออ
ดีลงมาที่คราฟดาบมาให้หน่อยดิ ฝากครับเพราะกูขี้เกียจขึ้นไป
ได้
เหมืองใหญ่
เอามึงใหญ่เนาะเอามึงใหญ่เนาะ เยี่ย
เหมืองอันตรายกูตายมึงไม่ยอมช่วยกูไอ้เหี้ยกูจำได้ ตรงเนี้ย
โอ้อ้าวเหี้ยแล้ว
อะไรตาย
ไม่ยังไม่ตายลงหลุม
มึงทำอะไร
ลงผิดหลุม เอาหลุมไหนหลุมนี้หลุมนั้นนะ
บนนี่
หลุมนี้ใช่ไหมหลุมนี้ใช่ไหมหลุมบน
มา ขุดให้แล้วเนี่ย ขุดให้ข้างๆไม่ยัง
อ๋อ
ย่อ นี่
พี่มาเจอตรงนี้พี่แอบไปปักเข้าตรงนี้ไว้อะเมื่อ
โอ้ซอมบี้กินลอย เหี้ย เหี้ย
ครั้งที่แล้วเอาไปปักเข้าไว้ที่หนึ่ง
โอ้เยอะจังวะ ตายเหี้ย โอ้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
แบบที่หายเลยตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูขุดได้แค่3 อันนึงใจร้ายจังวะ ให้อย่างน้อยเลยโคตรเหี้ยเลย
ปักคอสปักคอส
ใจร้ายไปไหน
เฮ้ยตกเสียงตกใจหมดเลย
ครับจะได้ไม่ลืมทางกลับบ้าน
เสียงมามึงมาตกใจหมดเลยเนี่ย
โอ้โหดาบยากเนอะใช้แค่นี้เอง
โอ้ซอมบี้
แล้วซอมบี้แม่งอย่างถึก
มันขาน
กูว่าใช้ปืนแม่งก็ไม่ได้ช่วย
แล้วอยู่ได้ไอ้ม็อบปืนมาแล้วเอาแล้วให้เองใช้ดาบแบบใช้ดาบกับสู้ทั้งวันจะเอาไงมา เอาให้เลือกดิ ใช้ดาบสู้ทั้งวันกับเอาดาบมีปืนมีปืนกับ
กูเอาปืนดีกว่า
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ
ก็ยังดีแต่ว่า แต่ใช้ทรัพยากรเยอะมาเฮ้ยได้ TNT ด้วยเอาไหม
ก็เอาทำอะไร
เอาซอมบี้ดอก TNT เอามาระเบิดหน้ามึง อี
โอ้
แล้วกูจะไปไหนเจอเพชรละ
ไหน อ้าติด
กูไม่ได้เป็นพินอคคิโอนะเว้ยกูพูดจริง เนี่ยเพชร
Holy shit
ไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นไงวะ
เองเลยให้ไปเล่นอันน่ะ
เฉยขึ้นไม่ได้บอกไม่มี
บล็อกเดียวบล็อกเดียวมันให้บล็อกเดียวเลยนะ โอเค
เป็นอะไร
เอาอันตรายเอาของอันตรายก่อนเอาของอันตรายก่อนเช่นลาวาอะไรเงี้ย
อะไรอีก
อันนี้อันตรายของ อย่าโดนนะอย่าโดนนะ
ถ้ามีถังเก็บก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเปลืองถ่าน
โอ้ยเหี้ยน่ะกูโดนแล้วเนี่ย
แต่มันจะเปลืองเหล็กโอ้ยร้อน ทำไมกูโดนด้วยวะกูอยู่ตั้งไกล
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
โอเคนะ
อุดเลยอุดเลยอุดเลยเฮ้ย
โอเคหลังจากกลุ่มเหมืองมานะฮะ วุ่นวายครับผม เหี้ยตายหาตายโหงกันหลายรอบนะมึง ใช่ไหมซีด ฟ้าหรือซีดวะ
ไปนะ
มึงตายกี่รอบวะ
อะไรนะ
มึงเราตายกี่รอบวะ
20 กว่า
ไม่ถึงเหี้ยไม่ถึง เนี่ยได้เก็บของเสร็จจะเก็บของเสร็จจะไปเอาวัวใช่ไหมวัวตรงหมู่บ้านใช่ไหม
นะ เอาเรือไปด้วยต้องเอาเรือต้องเอาเชือกสิเรือเอา
เรืออยู่เนี่ยโอ้โหเชี่ย เชือกนี่ต้องเอาเนี่ยเอานี่เอาสลามไปค้ากับใจมุมสลามอยู่ในกล่อง
เรามีสลาม เรามีสลาม
โอเค
สลามนี่
โอ้โหแม่ง pickaxe เหล็กเต็มเลยเนี่ย
เอาไปไหนแล้ว
แม่ง drop มาอยู่ดีก็ออกมามัน drop TNT เฉยเลยอะ ซอมบี้เลยหรอปะ
เก็บไว้นี่ไงเก็บไว้ใช้
ใช้ทำอะไร
ใส่ไว้ในกล่องใส่ไว้ในกล่องเก็บไว้ไอ้นี่หา netherite
โอ้โหนอนโอ้ยฝนตกรีบนอนรีบนอนรีบนอนแหลกมากเลยข้างบนแหลกมากเลย
ได้เดี๋ยวไปเจ็ดของแบบ ไม่ถึงนาทีโอเคได้ละไปละโอ้มี19ก้อนเลย
โอ้ใช่
ไดมอนด์นะ
โอ้ใช่
เอาไปนรกได้แล้ว
โอ้ยไปเอาวัวก่อนไหมเราต้องการวัวโอ้นอนต้องรีบนอนไม่งั้นแหลก
นอน พี่นอน
ฝนตก อย่าเผาอย่าเผาเดี๋ยวบ้านไหม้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 
เอ๊ะ กูกดผิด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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เกือบบ้านไหม้แล้วไหมมึงบ้านเราเกือบพังไอ้บ้านเราเกือบพังเลยไหมมึง
คือนักไอ้เป็นนักความเฟืองเลยแบบ แล้วทำไมกูไปเช็คไปสล็อตอื่นไม่ได้วะ
ไม่รู้
กูไปเช็คไปสล็อตอื่นไม่ได้
รีบนอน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 
ต้องระเบิดแล้วระเบิดเมื่อกี้วะ
โอ้ยชิบหายเลย ทำเร็วชิบหายหมดแล้วเนี่ยแป๊บนึงขอปรับไฟก่อน
พร้อมยังเนี่ย
เราไม่มีปืนไม่มีวุธ
ไอ้ เราจะไปมีได้ไงของมัน
โอเค แหลกชิบหายเลย
ทำไมกูปิดเอา
โอเค
เดี๋ยวนะกูอยากได้เนี่ยดาบ
เหล็กไม่พอโอ้ยแหลกแหลกแหลก ไปอย่างนี้แหละไปทางที่มีแค่ด่าไปแหละช่วยเกาะกางเกงอ่ะกูไม่ต้องเหล็กใช้เยอะมากเลย
ชุดเกราะยังไม่มีด้วยซ้ำไม่เชื่อ
โฮลีชิต มึงออกมาข้างนอกดิมึงดูข้างนอกดิ
อะไรวะ
ซอมบี้เต็มเลย
มา
ซอมบี้เต็มเลย
กูมีครับ
อาหาโอ้โหแหลกมากเลยซอมบี้เนี่ยแหลกมากเลย
ให้กูหนีไปก่อน โอเคได้ละกูคนได้ละไป
ต้องคราฟดาบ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 อีก2 อัน
กูมีดับ
เราไปทางประตูนะ
ได้
เราต้องเก็บซอมบี้ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปละ
โอ้ซอมบี้แม่งอย่างเยอะ
โอ้โหแหลกแหลกมากเลย โอ้โหโอ้โหเอ้ยโอ้โห
เจอกันที่ทะเลพี่
เออ
ทะเล
โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยบ้านเรา
เดี๋ยวรอพี่นะ
เรือเรามีซอมบี้ขี่ด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ซอมบี้ขี่เรือซอมบี้ขี่เรือ
จะ
โอเค
ขึ้นมา
เออเฮ้ยมี
ไอ้ซอมบี้กี่เรือตัวเหี้ย ขึ้นมา อย่าตี
ขี่โอ้ขี่ซอมบี้เต็มเลย
เตะเดิน เฮ้ยชนมันชนมัน แบบ
จะเอามันมาด้วยเหรอ
กูจำได้ จะเอามาได้ไงให้มันสองคนแล้ว
เดี๋ยวเราต้องทำนี่เลยเว้ยทำจุดล่อซอมบี้ให้มันล่วงไปอ่ะแล้วเราค่อยปั๊มอ่ะ เออ โอ้
ปั๊มลูกของมันเลย
เก็บปั๊มให้มันลงหลุมมาแล้วเราจะฆ่ามันเว้ยโอ้ย
ปั๊มน้ำ
ซอมบี้เต็มเลยเนี่ย
ซอมบี้
มันทำทะ
มันถ้าจะไม่ผิดหมู่บ้านไป ไอพี่ผมลืมเอาเชือกให้พี่เดี๋ยว
เอ็งเอา
เอาเชือกให้คนละอัน
เชือกมากี่อันอะ อันเดียวพอคนเดียวพอ
สอง
ซอมบี้เต็มเลย
คนเดียวไม่พอหรอก กูใช้ไม่ค่อยเป็นเชือก
เดี๋ยวค่อยเราค่อยให้ตอนถึงแล้วกัน คือแบบ
นี่หมู่บ้าน
โอ้โห
มีวัวอยู่เห็นไหมโอ้ยแหลก
ค้างเลย ค้างมันมีกี่มึงบอกว่าน้อยใช่ไหม จริงนะ
น่าจะน้อยมั้ง
น่าจะนะ
เอาเชือกไป
เอามา
ไอ้เยอะ เอาคนละอันเดี๋ยว เอาไป
ภารกิจเอาวัวผู้ดูกับวัวกลับบ้าน โอ้โหน้อย
เรามาเจอกันที่ตรงนี้นะเรือ
เฮ้ยวัวหนึ่งตัว อุ้ยแหลกเลย
เราเอา ใช้ไงวะ
กดมัน
โอเคได้ละได้ละ
มันต้องการสองตัวไง
กูได้วัวละ
แล้วคุณรู้ตัวนะคุณรู้ตัว
เอาวัวในกรงวัวในกรง เดี๋ยวเราค่อยมาเอาของอีกเอาวัวไปเก็บก่อน เลี้ยงวัวในบ้านไอ้น้อง เอาเรือหายเอา
มึงทุบเรือไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเรือหาย
โอ้ซอมบี้มาซอมบี้เต็มเลย
ตกเรือไปไหนอะ
กูเสียวตีวัวมากเลยเนี่ยโอ้ วิ่งสาดซอมบี้เลยแล้วกัน
แล้วเรืออยู่ไหนเนี่ย
มึงทุบเรือไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เรือ อ๋อเจอละเจอละแม่งดำน้ำอยู่ไอ้เจ้าเรือมาติดอยู่ตรงซอกไม้
อ้าวโห
ไอ้สัตว์เอ้ย
รีบมาซอมบี้เต็มเลยเนี่ยรีบมาเร็วรีบมา
วาง พี่จะต้องรีบมา
ไม่กูพูดกับวัวไม่ใช่กับมึง
วัวมันจะไม่บักใช่ไหม
ไม่รู้
เชือกจะไม่ขาดใช่ปะไม่ขาดนะดูไว้ด้วยดูไว้ด้วย
ไม่มันดูไม่ได้มันหันหลังหันไม่ได้เว้ย จ้า ยังได้อยู่ได้อยู่ขับไป
โอ้ยโอเคอยู่ดีอยู่ดี
ปัญหาคือขาขึ้นน่ะเอาขึ้นเอามันขึ้นยังไง
แล้วเราจะวัวเข้าบ้านไง แล้วเราจะวัวเข้าบ้านไง
นั่นแหละปัญหา นั่นแหละปัญหา
<laughs> ไอ้แล้วตอนไปเอาไม่คิดโอ้ย แทนที่จะคิดก่อนเราต้องเอาขึ้นเสาข้างบนให้ได้เว้ยเอาขึ้นข้างบนได้แล้วก็เข้าบ้านได้
เราจะขุดอุโมงค์ไว้ขุดเป็นถ้ำไว้ให้มันอยู่อ่ะ ขุดหินอ่ะขุด
ให้อยู่ก่อน
ที่อยู่ข้างในให้อยู่ข้างล่างให้อยู่ข้างใต้บ้านเลย ปัญหาต่อไปเว้ยอาหารวัว
เอา วัว มีข้าวปลูกข้าวได้ไหม
ได้บอกเขาได้
ข้าวได้ก็ไม่เป็นมาไม่เป็นปัญหา ทุบ
ปัญหาคือพื้นที่ตรงไหนคือพื้นที่ตรงไหน
ทุบไว้พวกหญ้าได้
เอาบุกข้างบนเอาบุกข้างบนบ้านไปแล้วไหม
เดี๋ยว
บุกข้างบนบ้านไหม
ปลูกบนหลังคา
บนหลังคาเลยเนาะ เดี๋ยวต้องวางดินกับวางน้ำนะเดี๋ยววางดินกับเดี๋ยวต้องวางดินกับวางน้ำเนาะ
เออบนหลังคาเลย โอ้ยเดี๋ยวครับ นี่เอาไว้บนเกาะไหมเออเอาไว้บนเกาะไหม
ว่าโอ้เกาะทั่วมันไม่ได้มันเราต้องการรั้วไงมันต้องการรั้วถ้าจะวางไว้บนเกาะก่อน
ขุดหลุมไหม ก็ต้องขุดรูไว้บนเกาะไง
ได้บนเกาะก่อนเนาะบนเกาะ
เดี๋ยวกูมีหินมีโอ้ยกูมีหินอยู่โอเคได้ งัวมาลูกงัวมาก่อน มาแล้วมาแล้ว เก็บเป็นหมาเลยเฮีย
ขึ้นมาโอ้ยตรงไหนดี
ขึ้นไป
โอ้ยตรงไหนดีโอ้ยตรงไหนดี
ตรงนี้ เอ้าเขียบบอกหาย อย่าบังดิงัว โอเคกูสร้างแล้ว
เราเอางั้นเรา ทำฟาร์มตรงนี้ไหมเดี๋ยวทำบันไดลงมา
นี้เลย
ตรงนี้เลยตรงเกาะเนี่ยแหละเอ๊ะ
เออก็ เดี๋ยวทำแบบง่ายๆก่อนลบ ง่ายสอง ห้า ลงมาตี
อย่ามันออกไปแล้ว เดี๋ยวทางขึ้นมาแป๊บนึง
เอาไปเลย
อ่ะขึ้นมาไอ้หนุ่มขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไอ้หนุ่มขึ้นมา
เดี๋ยวมาไอ้นุ่มเดี๋ยวมาเต้ ห้านี่ไหม มึงคือบอกอยากใช่ปะ
เออ
มึงสิงัวหลายบักฮา มาลุก มาเต้มึงอ่ะ เออ มา ลงเออเราเชือกออกไงวะ
กดคลิกมันจะมีเออนั่นแหละออกแล้ว
เดี๋ยวนะ โอเค ขึ้นมา
เอามา ขึ้นเรือมันนี่ขึ้นเรือ
เต้ไอ้แค่นี้
เอา ขึ้นไม่ได้ขึ้นเรือ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไป
ขึ้นยัง
ไปไปไปรอกูด้วยกูติดน้ำน้ำไหล มันมากูก่อน
ไหนบอกไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ้าวตก
ไอ้ชิบหายแล้ว เต็มน้ำ
เฮ้ยเรือดำน้ำเรือดำน้ำ
ไปโลก
เฮ้ยพี่ไปเอาเชือกตรงนั้นก่อนดิ
ไปโลก ไม่ต้องช่างแม่ช่างแม่เรามีเยอะเรามีเยอะเรามีเยอะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเราก็ได้ ไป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 ไกล
ขึ้นเออไป ไม่สิเราเออ
เรามี
แล้วเรากลับบ้านไง
ขึ้นไงต้องขึ้นไงง่าย ง่ายจะตาย
ง่ายๆแต่ทางกว่าจะ
ไม่เป็นกูไอ้โอ้ยโอ้โห เอา อย่าอะไรเนี่ยอย่า
เฮ้ยเรามีฟางสองฟางเลย
ฟังอย่างนี้โอ้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวคุย เดี๋ยวว่าทำฟาร์ม
กูทำไง
เออแยกวิ่งไปข้างหน้าหน่อย ว่ามัน
เฉยๆจะยื่นเข้าไปนอก ว่าซอมบี้เกิดอะไร ตกทุบดีวะ
อ๋อเขียวแล้วเขียวแล้วนี่ ของฝั่งเนี้ยอย่างเงี้ย ต่อแล้วเนี้ยที่วางไว้อะเป็นที่ตัววีอะเออ ทำไม่ได้เดียวนะทำไม่เดียว ก็ช่างแม่งที่เดียวก็ช่างแม่งเถอะ พี่ไปทำจุดพี่จะทำจุดรวมซอมบี้แล้ว
เราอยู่เยอะไอ้เหี้ย
มันจะได้รวมกันมันจะได้จัดได้ง่ายหน่อย ภารกิจพีชีพ ภารกิจพีชีพไปแย่
แล้ววัวตรงนั้นเราจะไปเอาไง จริงๆในหมู่บ้านมีของนะพี่
อ่า วัวตรงนั้น
เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ
เออเดี๋ยววัวตรงนั้นเดี๋ยวเรานี่เว้ยเราจะทำนี่แทน เราจะไปเรามีทางต่อไม่ใช่เหรอ เออทำตรงนั้นแหละเรามีทางต่ออยู่
ไม่รู้
เรามีทางต่อไปทางนั้นอยู่
ไม่หมายถึงเราจะลงนะเอ้ยลงก็สร้างอะไรนะ
ใช่ทางอะไรได้
เก็บ
ได้เวลาแล้ว แป๊บนึง
ปลูกอ้อยแล้วอ้อยโตแล้ว
ที่ วิ่งจากบ้านสองบอกโอ้โหโอ้โห เครียด เครียดอะไรกู
ที่ทำที่พรวนดินให้หน่อย
ทำเองพี่อยู่ข้างนอก พี่หายเลย
มึงไปทำเหี้ยอะไรข้างนอกตัดไม้เหรอ่
พี ขุดหลุมมาแล้วกับไม้พี่ขุดหลุม โอ้ซอมบี้
ไหนๆก็ออกไปแล้วถ้าว่างก็ตัดไม้มาให้ด้วยนะ
ไม่ว่างไงดิซอมบี้ตามตู่เป็นร้อยเลย โอ้โห
เรื่องของมึงที่มันจัดการด้วยตัวเอง ปัญหาของมึงต้องจัดการได้
โอ้โหมันยังอยู่ โอ้โหโอ้โห เครียดแล้วเครียดแล้ว เกือบไม่รอด ซอมบี้อย่างเยอะเลย
ที่ตายเป็นเหี้ย
เปลี่ยนที่จากตรงแถวบ้านกลายเป็นแถวนี้
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนที่จากแถวบ้านเป็นตรงต้นไม้ที่เราไปขุดไว้ เออ ต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
โอ้ย ครับ
ยังไม่รู้รากเหรอทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย ฟาร์มลอยฟ้า
กูจะสร้าง
ฟาร์มลอยฟ้า
<laughs> ฟาร์มไฟฟ้า
เดี๋ยวต้องเอาม้ามาทำรูหูต้องการไม้เยอะเลย
อะไรนะต้องการอะไรนะ
ต้องการไม้ต้องตัดไม้ไปครับขวานตัดไม้
ไม่
หาบ้านเลย
กูทาประตูเลย
ยิ่งหายิ่งแหลก
โอ้ไอ้เหี้ยพอครับสติ๊กไอ้เหี้ยใส่ไม้ โอ้อ้าว <laughs> กูได้
เป็นเอง โอ้ยแหลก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 ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
พวกเหี้ยนี่ก็มออยู่ มีความสุขเลยลูกพ่อ